ห้า เทคนิคนี้นะครับ อาการท้องผูกของท่านเนี่ยจะมาลายหายไปภายใน เจ็ด วันนั่นเองครับสวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องอาการท้องผูกครับ ผมมั่นใจว่าเป็นอาการที่พบกันบ่อยมากๆครับ และผมบอกเลยว่าถ้าท่านได้เทคนิคนี้ไปนะ ห้า เทคนิคนี้นะครับ อาการท้องผูกของท่านเนี่ยจะมาลายหายไปภายใน เจ็ด วันนั่นเองครับ และเป็นเทคนิคที่แบบแพงมากๆ เพราะปกติผมสอนแต่อยู่ในคอร์สออนไลน์ที่ราคาหลักหมื่นครับ แต่วันนี้เอามาจัดให้แบบฟรีๆเลยนั่นเองครับ โอเคครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับ คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับ เพียงทำ ห้า เทคนิคนี้ เจ็ด วันท้องผูกหายทันทีครับ ก็ชัดเจนนะครับ เรื่องท้องผูกนี่เป็นเรื่องแบบผมว่า สิบ คนเนี่ยมีปัญหาอย่างน้อยสัก สี่ห้า คนเนี่ยต้องมีต้องมีนะครับต้องมีนะครับ ก็เป็นปัญหาเรื่องปกตินะครับ แต่ถ้ารู้มันแก้ได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็นักเรียนในคอร์ส Ketogenic Diet ของผมเนี่ยนะครับที่ผมดูแลอยู่เป็นร้อยคนเนี่ยนะครับ ก็ไม่มีท้องผูกเลยครับ สบายมาก เพราะคนส่วนใหญ่บอกกิน Ketogenic Diet จะท้องผูกนู่นนี่ก็ ก็นั่นแหละครับ ก็ก็กินไม่เป็นนะครับ <laughs> ก็ประมาณนั้น ถ้ากินเป็นมันก็ท้องไม่ผูก มันก็ตรงไปตรงมาใช่ไหมโอเค คราวนี้ผมบอกเลย วันนี้เอาเทคนิคที่แพงมากๆมาสอน ปกติเนี่ยอยู่ในคอร์สราคาแพงมากๆ แต่วันนี้เอามาแบบฟรีๆครับ นั่นคือข้อแรกเลยครับ นั่นคือการทานอาหารกากใยสูงอย่างถูกต้อง อย่างถูกต้องชัดเจนนะครับ อาหารกากใยสูงมีเยอะ แต่อาหารกากใยสูงที่ทำให้ท่านขับถ่ายดี นั่นคือผักใบเขียวนะครับ ผักใบเขียวถามถามว่าทำไมดีกว่าอย่างอื่น ดีกว่าเผือก ดีกว่ามัน ดีกว่าข้าว ดีกว่าอะไรทั้งสิ้นเนี่ย เพราะว่าตัวผักใบเขียวนั้นเนี่ยนะครับ มีกากใยสูงนะครับ และมีคาร์โบไฮเดรตต่ำนะครับ คือคือประโยชน์สูงโทษต่ำ คาร์โบไฮเดรตสูงสูงไม่ค่อยดี กระตุ้นอินซูลิน เป็นเบาหวาน อ้วนง่าย โรคเพียบนะครับ อันต่อมาครับ ผักใบเขียวมีแมกนีเซียมสูง ตัวแมกนีเซียมนะครับ ตัวจี๊ดเลยนะครับ จะทำให้ระบบการขับถ่ายดีนะครับ ก็ดีมากๆฮะ ต้องต้องลอง ต้องจัดนะครับ วันหนึ่งเนี่ยจะต้องได้ประมาณเท่านี้ผักใบเขียวนะครับ เต็มที่นะครับ บางคนบอกเฮ้ยบางบางวันหาทานไม่ได้ มีครับ มีเทคนิคถั่วครับ ถั่วเปลือกแข็งไม่ว่าจะเป็นแอลมอนด์ ลิสง พิสตาชิโอ แมคคาเดเมีย nut นะครับ เยอะแยะนะครับ พวกถั่วเปลือกแข็งนะครับ ผมแนะนำพวกถั่วเปลือกแข็งมากกว่าถั่วเปลือกอ่อน หรือว่าพวกถั่วแดงถั่วเขียวถั่วเหลืองอะไรพวกนี้ เพราะว่าเขาจะมีคาร์โบไฮเดรตเยอะกว่า คือทานได้แต่ต้องระมัดระวัง แต่ถั่วเปลือกแข็งเนี่ยจะมีไขมันดีสูง ซึ่งไขมันดีนะจะไปไล่ไขมันเลวของท่านทิ้งไปอีก ทำให้ไขมันในเลือดลดลง ความดันลดลง ร่างกายดีขึ้นนะครับ โอ้โห พวกทาน ketogenic ทาน low carb diet เขาทานแบบนี้กันตลอดนะครับ คือสุขภาพดีไขมันดี บางคนเบาหวานนี่เลิกทานยาได้เยอะแยะนะครับ อ่ะต่อมาครับเทคนิคข้อที่สองครับนั่นคือการดื่มน้ำครับดื่มน้ำให้ถูกต้องนะครับอย่างน้อยผู้ชายสามลิตรเป็นต้นไปสามลิตรนะครับผู้หญิง สองจุดห้า ลิตรนะครับถ้าตัวใหญ่หน่อยสามลิตรก็ได้นะครับผู้ชายตัวใหญ่หน่อย สามจุดห้า ลิตรก็ได้ถามว่าเพราะอะไรต้องบอกงี้ฮะข้อแรกกากใยสูงเนี่ยเขาเตรียมอุจจาระไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วแต่มันยังไม่ออกหรอกมันเหนียวมันหนืดมันแข็งมันอยู่ในลำไส้อ่ะคราวนี้เราต้องเอาน้ำไปผสมเยอะๆพอน้ำไปผสมเยอะๆเนี่ยมันจะนุ่มแล้วมันจะไหลออกมาง่ายคือมันต้องมีมวลแล้วมีความนุ่มถึงจะออกนะอุจจาระมีแต่มวลไม่นุ่มมันจะแข็งนะครับเพราะฉะนั้นการเพิ่มน้ำดื่มจะทำให้อุจจาระของท่านออกมาได้ง่ายนะครับ คีย์เลยนะครับอันที่สามต่อมาครับเพิ่มแบคทีเรียชั้นดีในลำไส้นะครับแบคทีเรียชั้นดีเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ในไหนบ้างนะครับอยู่ในพวกโยเกิร์ตระวังนะครับเลือกโยเกิร์ตที่อย่างมีคาร์โบไฮเดรตน้อยกว่าห้ากรัมนะครับในกระป๋องหนึ่งอย่าไปเผลอกินพวกแบบผสมรสหวานเยอะๆยิ่งอันตรายต่อสุขภาพนะครับแล้วมีไหนกิมจินะครับมีนัตโตะนะครับแล้วก็มีพวก sauerkraut นะครับแล้วก็มีแตงกวาดองนะครับโอ้เยอะแยะนะครับมีคอมบูชานะครับทานได้นะครับพวกนี้จะทำให้แบคทีเรียในลำไส้แบบแบคทีเรียชั้นดีเนี่ยช่วยย่อยสลายอุจจาระทำให้ขับถ่ายได้ดีไม่พอครับถ้าเรายิ่งทานผักหรือกากใยเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันจะเป็นพรีไบโอติกก็คือเป็นอาหารของเจ้าพวก โปรไบโอติกนี่แหละจะยิ่งทำให้โปรไบโอติกนั้นมีเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับมาต่อกันข้อที่สี่ครับ นั่นคือการเดินครับเดินอย่างน้อยวันละ แปดพันเก้าร้อย นะครับคนไข้หลังจากผ่าตัดนะครับโดยเฉพาะผ่าตัดช่องท้องเนี่ยผมจะให้ลุกยืนเร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เดินเร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เท้าท่านเดินลำไส้ท่านก็เดินตามท่านนั่งอยู่เฉยๆลำไส้ท่านก็นั่งอยู่เฉยๆเหมือนกันฮะนั่ง work from home ไม่เดินไปไหนเลยท้องผูกทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเดินอย่างน้อยวันละ แปดพันเก้าร้อย ได้สุขภาพที่ยอดเยี่ยมด้วยนะครับมาต่อกันสุดท้ายข้อที่ห้าครับนั่นคือการนอนครับอย่างน้อยท่านต้องเข้านอนและตื่นนอนตรงเวลาผมแนะนำเลยนะครับเข้านอนสี่ทุ่มตื่นหกโมงเช้าหรือตีห้านะครับนอนตรงเวลาตื่นตรงเวลาขับถ่ายตรงเวลาครับฮอร์โมนมาปกติถ่ายง่ายสบายนะครับใครชอบถ่ายเช้าตื่นมาปุ๊บถ่ายเช้าถ่ายเวลาเดิมร่างกายรู้ตื่นปุ๊บถ่ายเลยใครชอบถ่ายก่อนนอนนะครับนอนเวลาเดิมเข้าห้องน้ำเวลาเดิมปุ๊บ ถ่ายเลยบางคนถ่ายเช้าเย็นถ่ายเลยสบายๆนะครับและนี่ก็คือห้าเทคนิคง่ายๆท่านทำแบบนี้ติดต่อกันเพียงแค่เจ็ดวันเนี่ยรับรองครับรับรองครับท้องผูกหายไปเลยก็ขอให้ทุกคน happy ไม่มีท้องผูกครับโอเคครับแล้วมาเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับบ๊ายบาย
วิกฤตโควิด ยิ่งช้า ยิ่งสูญเสีย ถ้าเราสามารถประเมินความเสี่ยงได้เร็ว คัดกรองผู้ป่วยได้เร็วขึ้น เท่ากับจะช่วยให้ผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษาได้เร็วขึ้น ช่วยลดโอกาสการแพร่กระจายเชื้อ และลดการสูญเสียชีวิตได้
และข้อดีของการมีคุณหมอใกล้ๆตัว คือเราสามารถปรึกษาเรื่องโควิดได้ทันทีเลยค่ะ ได้คำตอบทุกข้อสงสัย เช่น เราเสี่ยงแค่ไหน ต้องทำยังไงต่อ ที่สำคัญคือปรึกษาคุณหมอได้ทุกที่ ทุกเวลา เหมือนอยู่ที่ไหนก็ใกล้หมอค่ะ แค่โหลดแอป Doctor A to Z ลงทะเบียน เลือกให้คำปรึกษาโควิดฟรี เลือกแพทย์ เริ่มคุยกับคุณหมอได้เลยค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งช่องทางในแบบ Fast Lane เพื่อช่วยให้ทุกอย่างเร็วขึ้น ลดความแออัดในโรงพยาบาล ลดความเสี่ยง ลดความสูญเสีย เพิ่มโอกาสการรอดชีวิต จากทีมแพทย์โควิดจิตอาสาในมือคุณกว่า สี่ร้อย ชีวิต เราจะร่วมกันฝ่าวิกฤตโควิดในครั้งนี้ไปด้วยกัน